หมายสวยนะครับแต่ที่เรารู้ว่าไปหนึ่งตัวแล้วครับ นกมันอยู่ข้างล่างครับเวลาแล้วผมมาเงี้ยนกมันบินอ่ะปลามันวิ่งมาเลย น่าจะบินวิ่งไปนู่นแหละ อยู่ กัดเลยนะครับ ขอขึ้นก่อนแล้วกัน กัดยังโหด พอมันกัดปุ๊บมันวิ่งสายตึงเลย ก็ นึกว่าจะไม่ได้ตัวนะครับ ดียังได้ตัว นี่ครับ โอ้โห โชคดีมากเลยดูดิมันติดไอ้ตรงนี้ครับ ขอบเบ้าตานะครับมันกัดแล้วมันแบบมันพุ่งหัวลงไปเลยอ่ะผมก็ยังไงอ่ะ ตัดสินใจวัดเลยอ่ะได้ตัวนะครับไม่รู้ตัวเดียว กับที่ วิ่งลงไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันมีวิ่งลงไปครับแต่ว่า ไม่แน่ครับอาจจะมีหลายตัวเม่นยางแคะครับ หมายเดียวรู้เรื่องครับผม เป็นแต้ม ของมันต้องมีครับผมนี่ครับเวลาปลากัดมันสะบัดออกจาก body แบบนี้ก็ชัวร์นะครับชัวร์มากเลย โอกาสได้ปลา 100% แบบนี้ นะครับ ลองดูนะไม่ผิดหวังครับผม สุดยอดครับผม เนี่ยปลาหมอขึ้นน้ำเยอะด้วย มีแต่หมอไม่มีช่อนเลยเหรอ เฮ้ย กัดแล้ว อยู่ แม่ตีไกลไปหน่อยนะครับ ปลาตื่นหมด ปลาใกล้ๆตื่นหมด สุดยอด มีปลา วันนี้ก็หาล้อตีตามข้างทางนะเพราะว่ามันยังไงอะ ท้องนาเขาเริ่มทำกันหมดนะครับปลานาก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าน้ำมันขุ่นด้วยผมก็เนี่ยครับขี่รถเลาะในชายนะ ตีมาเรื่อยๆก็ได้ครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ครับเดี๋ยว ประมาณ6ตัวครับ 5-6 ตัว นี่อีกตัวหนึ่ง ก็นะครับเราเลาะไปนะครับคือการที่เราหาหมายแบบนี้คือเราต้องดูนะครับ บางที เรามาตอนที่เขาทำนาเงี้ยน้ำมันก็ขุ่นครับเราบางทีผมจะขี่รถดูก่อน สักวันหนึ่งขี่รถเล่นนะครับแล้วก็ กะเอาว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วก็มาตีครับอันนี้น้ำเริ่มใสนะครับก็นะครับ เป็นการวางแผนในการออกหมายของแต่ละทริปนะครับ ไปแบบไม่ค่อยซ้ำนะครับ ไม่ยางแคะนะครับ โดนเลยไม้เดียวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะมีตัวนะแต่ว่าบางทีจังหวะปลามันอยู่ในท่อไงยังไม่ออกมา นี่ไซส์งามครับนี้ไซส์สวยอยู่ เป็นแคะนะครับฝากด้วยครับผมเต็มปากเลยก็กัดรถคันวัด เป็นแต้มครับผม ของมันต้องมีครับสุดยอด เดี๋ยวเหมือนเดิมอีก แต่ฝั่งนั้นไม้หนึ่งฝั่งนี้อีกไม้หนึ่ง ฝั่งนี้เป็นแต้ม เฮ้ย ทำท่าจะกัดเปล่าเมื่อกี้นี้ เรียบร้อย เป็นแต้ม บอกแล้วอย่าสะกิดเป็นไงล่ะ ของเขาดีจริงๆเลย แทมตะลำแทมแทม แทมตะลำแทมแทม เป็นแต้มบิน <laughs> นึกว่าไม่อยู่นะครับ ก็ยังอยู่ให้นะครับ ซ่อนมินิ ตัวน้อยครับลง เต็มปากเลยครับ
ปลาเนาะ
<laughs> เมนแคะนะครับ โอ้ย
ครับ
ครับ <laughs> นี่ เหยื่อนะครับ เต็มคำ เก็บไปก่อน <laughs> ปลดยากนะครับแบบนี้ก็เนี่ยครับวิธีปลดก็ต้องใช้ครีมนะครับค่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดึงมันนะถ้าดึงส่วนมากมันจะตาย ก็ปลด ก็ดูเงี้ยงแล้วว่าเงี้ยงมาฝั่งไหนแล้วก็ค่อยๆงัดนะครับค่อยๆปลดใจเย็น เต็มปากครับผมวัดกระดิกระดอนครับนึกว่าไม่อยู่แล้วก็ยังอยู่ให้นะครับ นี่ครับ อมนี่มิดเลย เดินไปไหนเดินไปไหน ยืนขึ้น เข้าไปหน่อยบังแดดหน่อย <laughs> ร้อน <laughs> บังแดดให้หน่อยเหรอ โอ้โห สุดๆไปเลยครับพี่น้อง ที่ปลดนะครับ ก็เอาถ่ายใกล้ๆเลยถ่ายตรงนี้เลยตรงปากปลาเลยเราต้องดูก่อนนะว่ามันอยู่ฝั่งไหนอะบางที เนี่ยอันเนี้ย ตะเบ็ดมันอยู่ฝั่งข้างบนหัวนะครับก็ ลองจับแบบนี้ครับจับไปก่อนแล้วก็ดูก่อนแล้วกดลงไปก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นปะตัวเบ็ดมันอยู่ตรงหัวผมบอกแล้วกับ ครีมจับแบบนี้แล้วกดครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวปล่อยนะครับ เพราะว่ามันผอม ท้าย รอดครับนี่รอด เม่นยางแคะนะครับก็ บางทีมันก็มันเล็กไปหน่อยอ่ะบางทีก็ เอาบ้างไม่เอาบ้างครับตามภาษาไปเรื่อยนะ เต็มปากครับเหยื่อตัวน้อยนะครับ เม่นแคะนะครับ คือเวลาปลามันติดนะครับคือมันไม่ได้ติดแบบนี้นะครับมันไม่ได้กัดแล้วมันติดแบบนี้นะครับ ส่วนมากมันจะติดฝั่งข้างๆนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ คือแล้วตัวเบ็ดมันอยู่ข้างๆครับ มันก็เวลาปลากัดนะครับมันก็เลยติดง่ายเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่มันกัดปุ๊บแล้วมาติดอย่างนี้นะครับ แบบนี้ก็โอกาสติดก็มีครับแต่ว่ามันน้อย ส่วนมากมันติดแบบนะครับติดข้างๆนะครับ แล้วแต่ตัวเบ็ดครับแล้วแต่ปลาหันหน้าฝั่งไหนด้วยก็ลองดูนะครับ ว่าติดง่ายครับเม่นยางแคะ ไม่ลองไม่รู้ครับผม สุดยอด